สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้ผมพามาดูเจ้าปีศาจ ไขลานเราขับโดยหัวหน้าจร๊ยครับ งานหลวงครับบ่อหลวง บ่อแรกของฤดูกาลนี้ของหัวหน้าจร๊ยครับนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูสภาพบ่อก่อน จำก็ได้ไหมบ่อหลวงบ่อแรกครับที่หัวหน้าจร๊ยมาลงฮะ วันนี้จะมาเร่งเก็บงานตัวนี้นะ อ่ะวันนี้เอามาแพ็คคู่เลย ระหว่างเจ้าส้มเช้งกับเจ้าปีศาจ สัญญาใกล้จะหมดแล้วครับก็เลย มาเก็บงานหลวงตัวนี้ก่อนโอ้โหดูดิ น้ำ เกือบจะเต็มบ่อเลยฮะ เนี่ย เกือบจะเต็มบ่อเลยน้ำ สบายเลย สโลปข้างล่างไม่ต้องดึงดึงหน่อยเดียวเอง ดึงแต่ปาก ให้มันได้ ก็พอแล้วกับปั้นคูฮะ นี่ฮะสภาพบ่อหลวงบ่อแรก ปีนี้ของหัวหน้าจร๊ยครับมาเก็บงาน ใกล้จะหมดสัญญานะ ก็เลยรีบมาเก็บงานตัวนี้ก่อน ทิ้งงานในตัวที่ว่ามีขี้โคลนเละๆเปียกๆอ่ะเอาไว้ครับเอามาเก็บงานนี้ก่อน มองดูแล้ว น่าจะใช้เวลาไม่เกิน3 วันนะ เพราะว่า ดึงสโลปนี่ก็ แต่งนิดๆหน่อยๆไม่ต้องดึงเยอะด้วย ขอให้ปากมันได้ความกว้างมันได้แล้วก็ดึงดินมาปั้น ดินยี่คูนะครับลงมาฮะ แต่ต้องมีงานวิ่งดินหน่อยนะ วิ่งดินตรงไหน วิ่งดินตรงที่เหลือนี่แหละดินที่เหลือไปใส่ฝั่งนู้นครับเห็นไหม ทางหน้าฝั่งด้านนู้นนะรู้สึกว่า จะต่ำหน่อยนะ ถ้าเกลี่ยดินคูแล้วลงมาแล้วปุ๊บ จะต่ำลงหน่อยฮะ ต้องเอาดินไปเสริมฝั่งนู้น ผมคิดว่าต้องมีการวิ่งดินแน่นอน ถ้าจะวิ่งก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ แต่วันนี้แต่งนี่ก่อนนี่ เจ้าส้มเช้งเราขับโดย เจ้าไก่อบฟาง รับผิดชอบเมาด้านนี้เลยฮะ เมื่อวานนี้หนีไปตักดินขึ้น6 ล้อดำนะ เจ้าส้มเช้งนี่ โอ้โหดูสภาพ มอมแมมเหมือนกันเลย เหมือนลูกพี่เลยรถ ยังว่าแหละ ทำงานหน้าฝนลุยดินโคลนลุยดินเปียกๆเละๆ ก็เป็นแบบนี้แหละสภาพรถ มองดูแล้วผมว่าไม่เกิน3 วันนะ นี่ เสร็จแน่ๆ บ่อหลวงที่นี้ น่าจะเสร็จน่าจะเบิกตังค์ได้ สัญญาใกล้จะหมดไง ก็เลยรีบมาเร่งงานตรงนี้ก่อน ดีนะมีน้ำมาเป็นตัวช่วยนะ ช่วยอะไรล่ะ มองไม่เห็นหรอกข้างล่างเป็นยังไงใครจะดำน้ำลงไปวัด <laughs> ปาก ดึงสโลปก็ดึงสั้นๆไม่ได้ดึงยาวครับดูดิน้ำมันเต็มบ่อเลยโอ้โหหัวหน้าโจนี่วางแผนไว้ดีเลย ยิ่งน้ำเต็มผมยิ่งชอบว่างั้น ดูขนาดเกลี่ยดินลงมาแล้วยังเปียกเลยเนี่ย สภาพดิน บ่อตัวนี้ยังง่ายกว่าบ่อ ตัวที่แล้วนะ บ่อตัวเนี้ย ยังง่ายกว่าตัวที่ว่ามีขี้โคลนเละนะโอ้โหบ่อนั้นหัวหน้าโจที่สายหัวเลย จกตรงไหนก็เละไปหมดเปียกไปหมด โซ่หย่อนนะครับโซ่หย่อนอดใจรออีกสักหน่อยหนึ่ง เถ้าแก่ซื้อโซ่มาแล้ว ว่าจะจบงานนี้ จะเปลี่ยนโซ่ให้เจ้าปีศาจครับ ได้โซ่ใหม่แล้วฮะ8 ปีแล้วนะใช้มาจนคุ้มแล้ว จะไปกลับบูธก็ 30,000โอ้ คุยกับเถ้าแก่หัวหน้าโจ้ยบอกว่าซื้อใหม่เลยดีกว่า ดึงดินมาฝั่งนี้นะฮะดึงดินลงมาฮะ นี่แหละผมว่าฝั่งนี้ดินจะเหลือ ต้องทอยไปใส่ฝั่งนู้นแน่ วันนี้ไม่กล้าบอมผมนะครับ เพราะว่าอะไร อาวุธลูกกระสุนมีไม่เยอะ มีไม่เยอะครับ ถ้าเป็นขี้โคลนอย่างเงี้ยดินเปียกๆอย่างเงี้ย โอ้ยป่านนี้โยนมาบอมผมแล้วเมื่อวานนี่โอ้โหนับไม่ถ้วนเลย โดน หัวหน้าโจ้โยนขี้โคลนใส่นี่ไม่รู้กี่รอบเลยเมื่อวาน เปื้อนไปตามๆกัน ผมกับชายบ้านนา วันนี้สบายฮะปลอดโปร่ง ไม่มีดินเปียกไม่มีขี้โคลนให้โยนครับเอ้ยมีแต่ดินเปียกไม่มีขี้โคลน สบายเลยวันนี้อยู่ใกล้เจ้าปีศาจ นี่หัวหน้าเพิ่งเริ่มลงมือนะฮะ มัวแต่ไปปะยางอยู่ ยางเทรลเลอร์ รั่วเลยไปปะยางไว้ก่อนครับเผื่อตอนเย็นจะได้ไม่ ฉุกละหุกจะได้ไม่ยุ่ง ก็เลย ไปปะยางส่วนเจ้า ส้มเช้งนี่ มาลุยตั้งแต่เช้านะนี่สภาพมาลุยตั้งแต่เช้าแล้ว ขนาดตั้งแต่เช้ายังได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ นี่ ได้เกือบครึ่งเลยนะ ก็ผมถึงบอกว่างานนี้ผมให้เต็มที่เลย3 วันเสร็จแน่นอน แม็คโคร2 คันนี่ จะมาช้ากันตอนที่6 ล้อดำทอยดินไปฝั่งนู้นแหละ เนี่ย3 วันเสร็จแน่นอนเตรียมตัวเบิกตังได้งานนี้ นี่ดินที่เจ๊พึ่งยืนอยู่ตรงนู้น จะมาอะไรจะไปแกล้งเมียเยอะเลย เมื่อคืนแกล้งก็ไม่พอหรือไงนะฮะ ดูนะดูนะเมียยืนถ่ายคลิปอยู่ดีก็ยังไปแกล้ง <laughs> ดีที่ผมอยู่ไกลหน่อย ผมอยู่ไกลหน่อย กลางคืนนี่ไม่กลัวสงสัยไม่ได้แกล้งกันแน่เลย ตอนเช้ามาถึงมาแกล้งกันเนี่ย พอเจอดินแบบนี้ไม่อะไรก็ง่ายฮะ ทำง่ายเจอดินบ่อหลวง ลูกเมื่อวานนี่โอ้โห เละตุ้มเป๊ะไปหมด จะเอามาปั้นคูก็ปั้นไม่ได้ เอาไปเทหน้างานก็ต้องหาที่โล่งๆเสียค่าโยงค่านั่นอีกรถไถก็ดันไม่ได้อีก แต่บ่อนี้สบายเลย เนี่ยบ่อนี้จำได้ไหมครับที่หัวหน้าจร๊ยได้ปลาไหลได้กบอย่างเยอะเลยฮะ บ่อนี้นะฮะ ดงปลาไหลนะดงกบเลยนะแต่ปลาไม่ค่อยมีฮะบ่อนี้ ฮะดูระดับน้ำก็รู้แล้วว่า ฝั่งนี้สูงจะต้องเอาดินออก ฝั่งนู้นนะต่ำ เนี่ยดูระดับน้ำก็รู้แล้วฮะ ขาดเยอะเลยนะฝั่งนู้นนะ ดินขาดเยอะเลยฮะ เพิ่งกินข้าวเช้าไปเมื่อกี้นี่เองนะ หัวหน้าจร๊ย จะเที่ยงอยู่แล้วเพิ่งกินข้าวเช้า มัวแต่ยุ่ง เลยไม่มีเวลาได้รับประทานข้าว พอทานข้าวเสร็จก็ลงงานเลยโอ้โหจะเที่ยงอยู่แล้ว เพิ่งกินข้าวเช้า งานนี่รอบตัวเลย Slope นี่ต้องทำให้เป็นชั้นเดียวนะฮะดึงให้เป็นชั้นเดียวกันไปเลยครับขึ้นไป นี่ ความสูงของคูสระก็เสมอถนนนี่นะฮะ เสมอถนนฝั่งนี้นะครับ นี่ ความสูงจะต้องให้ได้ระดับเดียวหมดทั้ง4ด้านนะฮะ งานตัวนี้ ไม่ช้าหรอกครับแป๊บเดียว3 วันผมให้เต็มที่ ช้าก็ช้าตอนที่6 ล้อวิ่งดินนี่แหละทอยดินไปแหละแต่เรื่องงานดึง slope เนี่ยผมว่าไม่ช้าหรอกนะ นอกจากว่าฝนจะตกซะก่อนนั่นแหละจะทำให้ช้า อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับพามาติดตามครับ มาเก็บงานหลวงบ่อแรก ฤดูกาลนี้ของหัวหน้าจร๊ยครับ ใกล้จะหมดสัญญาแล้วเลยรีบมาเก็บงานนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปลุยบ่อที่ว่ามีขี้โคลนเยอะๆกันต่อ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ